สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เราจะมาแชร์เรื่องการสมัคร Apple id นะคะ เพื่อนๆบางคนอาจจะยังสมัครไม่เป็น หรือว่า มือใหม่ในการใช้ iPhone อ่ะเนาะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูวิธีการสมัคร Apple id กันนะคะ ว่าทำยังไงบ้าง วันนี้เราจะมาแชร์ความรู้กันเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง iPhone หก นะคะ ก็ให้เราเข้ามาที่การตั้งค่านะคะ เพื่อนๆสังเกตดูนะคะ ตรงนี้มันจะเป็นเครื่องเปล่านะคะ จะยังไม่มี iCloud เลยนะคะ ให้เรากดเข้าไปที่ลงชื่อเข้า แล้วมันก็จะขึ้นหน้า Apple id นะคะ ในกรณีที่เราจะสมัครใหม่ เราก็กดเข้าไปตรงที่ไม่มี Apple id หรือลืมไปหรือไม่ ให้เรากดเข้าไปตรงนี้นะคะ แล้วก็มันจะมีไม่มี Apple id หรือลืมไปหรือไม่ เราก็กดตัวเลือกไปที่สร้าง Apple id นะคะ อันนี้ก็ จะให้เราระบุ วันเดือนปีเกิดอะไรเงี้ยค่ะ เราก็ระบุไปนะคะ พอเราระบุวันเดือนปีเกิดเสร็จใช่ไหมคะ ก็ ให้เรากดถัดไปนะคะ แล้วก็ อันนี้จะให้เรากรอกชื่อนะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องของไต้หวันนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องสงสัยนะคะว่า เอ๊ะ ทำไมมีตัวภาษาจีนขึ้นมาด้วย เครื่องนอกก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่า ตัวไต้หวันนี่ก็สามารถใช้ที่ไทยได้นะคะ พอเรากรอกชื่อเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ให้เรากดถัดไปเลยนะคะ พอ กดเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเป็นที่อยู่อีเมลนะคะ เราก็ใช้ที่อยู่อีเมลปัจจุบัน อันนี้ก็จะเป็นตัว Apple id นะคะ ให้เรากรอกเข้าไปก็แล้วแต่ว่าเราจะตั้งเป็นแบบไหนนะคะ ในกรณีนี้ จะใช้ อีเมลกับ Apple id อันเดียวกันนะคะ จะได้ไม่ต้องยุ่งยาก จะได้จำได้ทีเดียวนะคะ เราก็ตรวจสอบดูนะคะว่าถูกต้องไหม พอตรวจสอบเสร็จแล้วก็ให้เรากดถัดไปได้เลยนะคะ ทีนี้เราก็จะมาตั้งรหัสผ่านเนาะ ก็ตั้งได้ตามอัธยาศัย ได้เลยนะคะ พอเราใส่รหัสเสร็จแล้วให้กดถัดไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหมายเลขโทรศัพท์นะคะ ที่เราจะ ผูกไว้กับ ไอ ดี ตัวเครื่องนี้นะคะ ก็ให้เรากดดำเนินการต่อเนาะ แต่ถ้าเราจะใช้เบอร์อื่นก็ให้กดเข้าไปที่ใช้หมายเลขอื่นนะคะ อันนี้เราก็ ข้อกำหนดและเงื่อนไขนะคะ เราก็กดยอมรับนะคะ ตอนนี้ก็จะเข้ามาที่ ตัว iCloud นะคะ จะมีอีเมลเข้ามาเตือนนะคะ ว่าเราใช้ จะมีคนลงชื่อใช้ใน Apple id นี้นะคะ พอดีลงอีเมลไว้อีกเครื่องหนึ่ง ก็เลยมีการเตือนนิดหน่อยค่ะ อ่า อันนี้เราก็จะมาใส่รหัสหน้าจอนะคะ ง่ายๆค่ะ ก็แค่เราทำตามขั้นตอนที่ตัวเครื่องให้เราทำอะค่ะ เราก็ทำตามที่เขาต้องการเลย กรอกอะไรรายละเอียด ปกติเลยนะคะ อันนี้ก็คือเราลงทะเบียน ไอ ดี ใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ กำลังรอตรวจสอบเนาะ เดี๋ยวเราจะต้องเข้าไปตรวจสอบยืนยันตัวตนที่อีเมลนะคะ ก็จะมีอีเมลส่งเข้าไปนะคะ ส่งเข้าไปที่ ตัวอีเมลนี้นะคะ เราก็ไปกดยืนยัน เดี๋ยวมาดูกันนะคะ อันนี้คือการยืนยันตัวตนนะคะ มันจะขึ้นมาเป็นแบบนี้ ตอนแรกคือจะส่งเข้ามาที่อีเมลก่อนนะคะ ส่งเข้ามาที่อีเมลเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ ให้เรากดเข้ามาตรวจสอบยืนยันตอนนี้ เราก็กดเข้าไปนะคะ อันนี้ก็จะให้เราใส่รหัสผ่านนะคะ เพื่อที่เราจะได้ยืนยันตัวตนนะคะ พอใส่รหัสเรียบร้อยแล้วก็ให้เรากดตัวลูกศรตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีรหัสเด้งเข้ามา อีกเครื่องหนึ่งนะคะ เครื่องที่เราสมัคร Apple id แล้วก็อนุญาตนะคะ ให้ลงชื่อเข้าใช้ แล้วก็เอารหัสมาใส่นะคะ เอารหัสมาใส่ ตรงอีเมลที่เราไปยืนยันนะคะ ใส่เสร็จแล้วเราก็กดดำเนินต่อไปนะคะ เท่านี้ก็เป็นการตรวจสอบการยืนยันแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือเราสามารถใช้อีเมล อ่า ใช้ ใช้ตัว iCloud ตัวนี้ได้แล้วนะคะ ก็สามารถใช้งานได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราลองมา ทดสอบกันนะคะ อ่า เดี๋ยวเราลองมาโหลดแอปเป๋าตังดูค่ะ เข้ามาแล้วให้เรากดโหลดเลยนะคะ นี่เราก็มาใส่ Apple ไอ ดี ของเรานะคะ เนื่องจากตัว iTunes ของเรายังไม่ได้ลงทะเบียนไว้นะคะ เราก็มาใส่ก่อนเนาะ แล้วก็รหัสผ่านค่ะ แล้วกดตกลงนะคะ เนื่องจากตัว Apple ตัว iPhone เครื่องนี้เป็น เวอร์ชัน สิบสองจุดห้าห้า นะคะ ก็เลยไม่สามารถที่จะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ แต่ว่า ในส่วนของตัว Apple ไอ ดี นะคะ อันนี้เราก็สมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ใช้งานได้เป็นปกติเนาะ ตะกี้แค่สาธิตให้ดูเฉยๆ แต่ว่าเนื่องจากมันดาวน์โหลดไม่ได้ก็เลย เดี๋ยวติดตามกันต่อไปคลิป หน้านะคะ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับคนที่สมัคร Apple ไอ ดี ไม่ได้ หรือว่าเป็นมือใหม่ที่กำลังหัดใช้ iPhone นะคะ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าจะมา สอนวิธีอะไร เดี๋ยวติดตามกันต่อไปนะคะ ส่วนวันนี้ อ ขอตัวก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ